สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับป๊อปอีกแล้วนะคะ ป๊อปจะพาทุกท่านนะคะ มาชมกับรถเกี่ยวค่ะ ตอนนี้เป็นคันอุ้มข้าวนะคะ ตัว เอ ดับเบิลยู แปดสิบสอง จี วี ค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ชั่วโมงค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ สภาพภายนอกก็คือพร้อมใช้งานทุกจุดนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูการใช้งานของเขากันค่ะ ในส่วนของราคาคันนี้นะคะ คันนี้ราคาเงินสดจะอยู่ที่ ห้าแสน บาทค่ะ คันนี้สามารถจัดสินเชื่อได้ทั่วประเทศเลยนะคะ จะดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ ส่งได้ สอง ปีค่ะ ยังไงก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้ที่เพจเรานะคะ หรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง ห้า แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ สี่ แปด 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 ห้า ค่ะ ยังไงก็วันนี้ป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปต่อไปจะพาทุกท่านไปดูรถไถหรือรถอะไรก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ